เราเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คุ้นเคย อยู่เป็นปกติ ที่กิเลส บังคับ ให้ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่รับรู้ ถึง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้ รับรู้ ถึงความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตนเองอย่างสมบูรณ์ความเป็นปกติ ของธรรมทั้งหมด แตกต่างแยกจากกัน ไม่ปะปนกัน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แยกธรรมทั้งหมดออกจากกันได้อย่างชัดเจน ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้าหา ธรรมธาตุทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิด เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ธาตุ เป็นส่วนของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ทานศีลสมาธิเป็นชาวศิวิไลกัลยาณมิตร ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันอยู่เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อการ ไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นขั้นตอนของการ ขยายนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมทุกนิพพาน เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมทั้งหมด สร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมแต่ละธรรมณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เกิดเป็นความละเอียด ของธรรมแต่ละธรรมเพื่อให้ สามารถ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตัวเอง จากความละเอียดที่เพิ่มขึ้น ความละเอียดที่เพิ่มขึ้น ของธรรมแต่ละธรรม เพื่อการดำรงอยู่ เพื่อสามารถ ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง การสร้างความละเอียด ของธรรมแต่ละธรรม ที่ได้จากการรวบรวมรักษา ธรรมแต่ละธรรม ทำให้เกิดเป็นวิกฤต เกิดขึ้น กับธรรมทั้งหมด กิเลสที่รวบรวมรักษาธรรมกิเลสสร้างความละเอียดให้กับตนเอง เกิดเป็นวิกฤต กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงความละเอียด จาก การรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจาก ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ได้ความละเอียดใหม่ๆ ได้การปรับปรุง ตัวเองให้ดำรงอยู่ได้ ใหม่ๆจากธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ จากธรรมทั้งหมด ได้ส่วนธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากธรรมทั้งหมด ให้เป็นส่วนของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรม เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียด กว่า ธาตุ ละเอียดกว่าธาตุ ที่เป็นส่วนละเอียดที่เป็นธาตุละเอียด บังคับควบคุมสั่งการประกอบธาตุ ที่มี ความละเอียดน้อยกว่าธรรม ธาตุ ที่ประกอบกันอยู่ จากการดึงดูดบ่อเกิด ของธรรม ดังร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่ประกอบ กันอยู่ จากการรวมกัน ของธาตุ ที่มีธรรม ดึงดูดบ่อเกิดประกอบกันไว้ ให้เป็นร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตาม ธรรมแต่ละธรรม ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ธาตุส่วนละเอียดส่วนหยาบ ที่ธรรมกำกับ ควบคุม เป็นลักษณะ ที่แยกแตกต่างอย่างชัดเจน จากการควบคุมของธรรมแต่ละธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ ที่ประกอบกันอยู่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ให้เป็นร่างกาย ที่เป็นทาน ศีล สมาธิ แตกต่างอย่างชัดเจน จากธรรมกิเลส ที่บังคับควบคุม ประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่ทำให้เกิดทาน ศีล สมาธิ ทำให้เกิดไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีการไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นการไหลเวียน ของกิเลสในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทานศีลสมาธิ แยกออกอย่างชัดเจน กับการไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ที่เกิดจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่ทำกิเลส ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ บังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตายทำให้เกิดเป็นซากของคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสกำกับ ประกอบ ธาตุ ให้ รวมกันเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสประกอบธาตุ ทำให้เป็น เกิด แก่เจ็บ ตาย แยกออกอย่างชัดเจน จากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ประกอบธาตุ ไม่ให้เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ไม่ให้เป็นวัฏจักร เกิดแก่เจ็บตาย ให้เป็นการ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีตัวตน ไม่เสื่อมสลาย พัฒนาปรับปรุงเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกาย ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน อย่าง สมบูรณ์ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลุ่มทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเดินทางรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมธาตุส่วนของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นไปตาม การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ผลเป็นการรวบรวม รักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ใหม่ๆไม่ซ้ำ ความเป็นปกติ ที่เกิดขึ้น อยู่ตลอดของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ท่ามกลาง การเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด เพื่อเกิดเป็นผล ของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จ อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ความเป็นปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ปฏิบัติ ในชีวิตเป็นยังอยู่ในทุกสถานะ ทุกสภาวะ ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สร้างความมั่นคงยั่งยืนมีตัวตน ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น การสร้าง ความเป็นปกติของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ที่เกิด จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ได้เป็นตัวของตัวเอง รับรู้ถึง บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใสบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำ ให้เราพัฒนาปรับปรุงตัวเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย พึ่งพาอาศัยตนเองได้อย่างสมบูรณ์ โดยรับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ประสบสุข สำเร็จ ในหน้าที่งานอาชีพ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียงกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นปกติตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก